สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 อิ่มอร่อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง เบตาดีน ครอบคลุมการฆ่าเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อรา ด้วยตัวยาโพวิโดนไอโอดีน
ตำรวจนครบาลดีเดย์มาตรการยกรถแทนการล็อกล้อในวันจันทร์ที่ 11 ตุลาคมนะครับ ก็เป็นการที่จะแก้ปัญหาการจอดรถตามไหล่ทาง แล้วก็จอดรถในที่ห้ามจอด แต่ปัญหารถติดในกทมไม่ได้แก้ง่ายแค่นี้นะครับ เพราะวันนี้กรุงเทพมหานคร กำลังเผชิญสภาพรถล้นเมือง ทุกวันนี้พื้นผิวถนนในกรุงเทพมหานคร สามารถรองรับรถยนต์ได้แค่ 2 ล้านคันนะครับ แต่วันนี้กรุงเทพมีรถที่วิ่งทุกวันนะครับ วันละไม่ต่ำกว่า 5 ล้านคัน ขณะที่มีรถที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก ไม่ต่ำกว่า 8 ล้านคัน ที่น่าสนใจกว่านั้น วันนี้การแก้ปัญหารถติดในกรุงเทพมหานคร มันกำลังเชื่อมโยงกับรถในเขตปริมณฑลแล้วนะครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ติดตามกับคุณภาสพล โตหอมบุตรครับ
สาเหตุที่ทำให้การจราจรติดขัดมากที่สุดพบว่าคนกรุงเทพออกรถใหม่เพิ่มมากขึ้นด้วยนโยบายรถคันแรกรองลงมาเป็นการไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยจราจรจอดในที่ที่ห้ามจอดระบบขนส่งมวลชนสาธารณะไม่เพียงพอการบริหารงานที่ผิดพลาดของกทมและตำรวจการเติบโตของเขตเมืองหลวงการเพิ่มขึ้นของประชากรและปัจจัยซึ่งหน้าคือถนนชำรุดการซ่อมบำรุงถนนและอุบัติเหตุ เมื่อถามถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาจราจรคนกรุงเทพส่วนใหญ่ต้องการให้เพิ่มระบบขนส่งมวลชนให้ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยจราจรอย่างเคร่งครัดเพิ่มภาษีรถยนต์วางนโยบายลดหรือจำกัดปริมาณการใช้รถยนต์โดยเฉพาะรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานมานานเพิ่มช่องทางจราจรสะพานข้ามแยกการจัดช่วงเวลาการเข้าเรียนทำงานใช้รถบริการสาธารณะหรือย้ายเมืองหลวงและปรับระบบผังเมืองให้รองรับการขยายตัว เมื่อจราจรเริ่มเป็นอัมพาตกองบัญชาการตำรวจนครบาลร่วมกับกรุงเทพมหานครจึงกำหนดนโยบายแก้ปัญหาจราจรใน10เส้นทางจอดรถในที่ห้ามจอดได้แก่ถนนวิภาวดีรังสิตเชื่อมกับถนนเกษตรนวมินทร์ถนนลาดพร้าวถนนรัชดาภิเษกถนนพหลโยธินถนนรามคำแหงถนนเพชรบุรีและถนนเพชรบุรีตัดใหม่ถนนสุขุมวิทถนนพระราม4ถนนสาทรเหนือและใต้และถนนราชดำเนินกลาง10เส้นทางนี้อยู่ในพื้นที่19เขตในความรับผิดชอบของสถานีตำรวจนครบาล32แห่งที่ห้ามไม่ให้มีการจอดรถในที่ห้ามจอดวันจันทร์ที่21ตุลาคมนี้เป็นต้นไป จะเป็นวันดีเดย์ถ้าฝ่าฝืนตำรวจจะยกรถของท่านออกจากพื้นที่ตามความผิดพรบจราจรมาตรา 57 และ 59 ห้ามจอดในที่ห้ามฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 500 บาทรวมทั้งเสียค่าเคลื่อนย้าย 500 บาทและค่าดูแลวันละ 200 บาทจากนั้นจะมีการประเมินทุกเดือน ล่าสุดนะครับมีการเผยแพร่คลิปแฟนเพจ Facebook Computer Vision Thailand ที่ระบุว่าเป็นการสาธิตจากศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรหรือบก.02 ได้งัดไม้เด็ดกล้องจับผิดจราจรรุ่นใหม่ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการติดตั้งในกรุงเทพที่มีการตรวจจับรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่ฝ่าฝืนกฎจราจรเปลี่ยนเข้าเลนซ้ายในเส้นทึบจากนี้ไปนักปาดนักเบียดนักแทรกหรือโจรปล้นเวลาต้องผวาไปตามกัน และตอนนี้ผมอยู่ที่กรมการขนส่งทางบกอยู่ที่ส่วนกลางกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าเมื่อเฉลี่ยแล้วรถแต่ละประเภทไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถกระบะรถเก๋งหรือรถจักรยานยนต์ที่มาจดทะเบียนใหม่นะครับจะอยู่ที่ประมาณกว่า 2,000 คันแน่นอนครับเมื่อมีปริมาณเพิ่มขึ้นเช่นนี้หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าถนนในกรุงเทพมหานครจะเพียงพอต่อปริมาณรถที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวันหรือไม่แต่เมื่อเจาะลึกลงไปแล้วนะครับ คนที่มาต่อทะเบียนหรือว่ามาจดทะเบียนนะครับส่วนหนึ่งอาจจะวิ่งในกรุงเทพมหานครแต่ส่วนหนึ่งอาจจะไปวิ่งในต่างจังหวัดก็ได้ครับ วันนี้การจราจรในกรุงเทพเข้าขั้นวิกฤตเห็นได้จากข้อมูลรถจดทะเบียนของกรมการขนส่งทางบกระบุว่าปี 2554 มีรถจดทะเบียนสะสมกว่า 6,850,000 คัน ในปี 2555 มีรถจดทะเบียนใหม่ 1,072,000 คันและล่าสุดข้อมูลเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2556 มีรถจดทะเบียนใหม่มีมากถึง 715,000 คันรวมแล้วในกรุงเทพมีจำนวนรถจดทะเบียนสูงกว่า 8 ล้านคันเฉพาะประเภทรถเก๋งมีมากเกือบ 8 ล้านคันแล้ว ส่วนถนนในกรุงเทพรองรับได้ 2 ล้านคันปัจจุบันมีรถวิ่งอยู่กว่า 5 ล้านคันมีรถจดทะเบียนเพิ่มขึ้น 8 ล้านคันลองนึกดูนะครับว่ารถที่จดทะเบียนถ้านำมาวิ่งในกรุงเทพทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นและเมื่อเกิดปัญหาสังคมจะถามว่าเงินภาษีที่ได้รับจากการจดทะเบียนหรือต่อทะเบียนในแต่ละปีได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์หรือไม่
ตอนนี้กฎหมายเขียนว่า เงินรายได้เข้าสู่ท้องถิ่นครับ รถจดทะเบียนที่ไหนภาษีก็เข้าที่นั่นครับ
ก็เข้าที่นั่น ฉะนั้นต้องมีการรณรงค์ให้จดในจังหวัดของตัวเองใช่ไหมแต่ทีนี้ก็อยู่อีกแหละว่าถ้าภาษีตกของจังหวัดของตัวเองแล้วจังหวัดตัวเองทำอะไรบ้าง
ก็ อันนี้ก็แล้วแต่การบริหารจัดการ
ครับ
ทางที่ มันควรจะต้องเอาไปใช้ในระบบการขนส่งสาธารณะ
ครับ
เพื่อส่งเสริมให้คนใช้ระบบการขนส่งสาธารณะให้มาก นะครับ รถส่วนตัวจะได้น้อยลง
วันนี้จำนวนรถทุกประเภทที่วิ่งอยู่ในกรุงเทพที่ยังแก้ไม่ตกก็คือสภาพรถล้นเมืองตามข้อเท็จจริงมีประชาชนมาจดทะเบียนรถเฉลี่ยประมาณ 600,000 คันต่อปีแล้วแต่สภาพเศรษฐกิจด้วยกระแสค่านิยมส่วนใหญ่ที่ผู้ใช้รถแห่มาจดทะเบียนก็คือความต้องการได้ป้ายทะเบียนกรุงเทพ ทำให้รอบปีงบประมาณในปีหนึ่งกรมการขนส่งทางบกต้องนำส่งรายได้ให้กับกรุงเทพมหานครเช่นปี 2556 นี้ จัดส่งไปแล้วเป็นเงินกว่า 1,000 ล้านบาท อย่างกรุงเทพเนี่ยเขามาทำเรื่องของการขนส่งสาธารณะไหม
คือผมไม่ทราบว่าเงินที่จัดส่งไปเนี่ยก็
ไม่ทราบ
เขาไปใช้ทาง
ในส่วนไหน
ไหนบ้างอันนี้เราจัดส่งให้อย่างเดียว ทีนี้มันก็อยู่ที่หนึ่งความสะดวก
ครับ
ความสะดวกของผู้มาจด
ครับ
ความสะดวกของไฟแนนซ์
ครับ
นะครับเพราะบางทีเนี่ย ตอนนี้หลายไฟแนนซ์นะ มีเอเย่นอยู่ต่างจังหวัดแต่ต้องจดทะเบียนที่กรุงเทพ อีกส่วนหนึ่งก็คือประชาชนอยากใช้ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครเพราะว่าคิดว่าวิ่งไปไหนทั่วไป ในประเทศไทยก็ มีความสะดวก นะครับแล้วก็ค่านิยมตรงนี้ ค่านิยมของประชาชนว่า ใช้ทะเบียนกรุงเทพเนี่ย จะดีกว่าต่างจังหวัด
ในจังหวัดปริมณฑลก็เช่นเดียวกันถ้าจะพูดถึงภาษีรถยนต์ที่เก็บได้จากการจดทะเบียนรถ จะมียอดตัวเลขสูงและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นทุกปีคือภาษีล้อเลื่อนภาษีล้อเลื่อนคือได้จากรถชนิดยี่ห้อต่างๆที่จะต้องเสียภาษีในหลายรูปแบบในอดีตยอดเงินของการได้รับจากการเสียภาษีของประชาชนผู้มีรถนั้นจะส่งขึ้นไปยังรัฐบาลกลางแต่ปัจจุบันขนส่งแต่ละจังหวัดต้องนำส่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดแทน ในแต่ละวันนะครับเราจะเห็นประชาชนนั้นเดินทางมาต่อภาษีรถที่ขนส่งจังหวัดเป็นจำนวนมากครับแต่เมื่อเราดูข้อมูลเชิงลึกแล้วนะครับพบว่าเป็นคนในพื้นที่น้อยมากและเมื่อถึง1ปีนะครับขนส่งแต่ละจังหวัดจะต้องจัดส่งงบประมาณภาษีเหล่านี้ให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่แหละครับจึงมีคำถามตามมาว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นได้นำเงินเหล่านี้ไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์หรือไม่ แม้รายได้จากการจัดเก็บภาษีของรถทุกประเภทในแต่ละจังหวัดจะนำส่งอบจ.ตามกฎหมายเป็นการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นขณะที่เมื่อปีที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงเงินภาษีทำให้ปี 2556 นี้รายได้จากการจดทะเบียนรถในปริมณฑลขนส่งจะนำให้เท่ากับปี 2555 ไปก่อนส่วนที่เหลือให้เก็บไว้เป็นรายได้แผ่นดินเข้าคลังจังหวัด เมื่อผู้ใช้รถในปริมณฑลนำรถไปจดทะเบียนในกรุงเทพภาษีตัวนี้ก็จะตกอยู่ในกรุงเทพ
ก็พยายามรณรงค์อยู่เหมือนกันว่าต้องการที่จะให้ประชาชน ในจังหวัดเนี่ย คำนึงถึงว่าการพัฒนาจังหวัดเนี่ยจะให้มาพัฒนามากเพราะว่า เงินภาษีในการที่คุณจดทะเบียนรถแล้วเนี่ยภาษีเนี่ยมันจะมาตกที่จังหวัดแต่ถ้าคุณไปจดทะเบียนที่กรุงเทพเนี่ยภาษีทั้งหมดเนี่ยมันจะไปลงที่กรุงเทพทั้งหมดเลยภาษีมันไม่สามารถจะมาพัฒนาถนนในจังหวัดพัฒนาความเจริญในจังหวัดให้ดีขึ้นได้เลยก็เขาเข้าใจว่าเขามาชำระภาษี ที่นนท์แล้วเนี่ยก็คือเขาอะมาที่นนท์หรือมาที่ปทุมเนี่ยเขาเข้าใจว่าการที่เขามาชำระภาษีเนี่ยภาษีที่เขามาเสียเนี่ยมันก็จะเข้าจังหวัดเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแม้เขาจะไปจดกรุงเทพแต่เขามาเวลาเขามาเสียภาษีเขามาเสียภาษีที่ปทุมแต่จริงๆไม่ใช่นะคะความเข้าใจตรงนั้นเป็นความเข้าใจผิดของประชาชนภาษีเนี่ยมันจะไปตามป้ายทะเบียนว่าตัวเองจดทะเบียนที่จังหวัดไหน ภาษีมันก็จะกลับไปจังหวัดนั้นแม้คุณจะมาดำเนินการที่ปทุมก็ตามแต่ทะเบียนรถของคุณจดทะเบียนที่กรุงเทพภาษีมันไม่ได้เข้าปทุมเลยมันไปเข้ากรุงเทพ
ข้อมูลขนส่งจังหวัดตัวอย่างจังหวัดนนทบุรีและจังหวัดปทุมธานีเมื่อเทียบเงินภาษีจะกลับคืนสู่ประชาชนหรือไม่ส่วนแบ่งจากเงินภาษีล้อเลื่อนแม้จะต้องผ่านคณะกรรมการกระจายอำนาจของกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเช่นจังหวัดนนทบุรีขนส่งจังหวัดจะนำรายได้ส่งให้ในปีงบประมาณตกปีละกว่า500ล้านบาทจังหวัดปทุมธานีก็กว่า500ล้านบาทเมื่อเป็นเช่นนี้อบจ.จะนำเงินมาพัฒนาเรื่องขนส่งสาธารณะสร้างหรือซ่อมบำรุงถนนในพื้นที่อย่างจริงจังหรือไม่ดีกว่านำเงินไปใช้ผิดทางเช่นเป็นค่าใช้จ่ายดูงานต่างประเทศหรือไปเที่ยวนั่นเอง
ของจังหวัดนนทบุรีก็ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันแต่นนท์จะเยอะกว่าเพราะว่าปริมาณของรถที่จดทะเบียนในจังหวัดนนท์เนี่ยจะมากกว่าจังหวัดปทุม
ใกล้เคียงกันตัวเลขใกล้เคียงกัน
จังหวัดปทุมเนี่ย จะน้อยกว่า นนท์เยอะนะคะก็ที่นู่นจะ20ขึ้นประมาณ
20 ล้านขึ้น
ค่ะค่ะ
ต่อเดือนต่อเดือนนะ
จะค่ะ นี่อย่างเงินที่เราโอนอย่างเรารับชำระภาษีทั่วประเทศใช่ไหมคะมันก็จะมีภาษีของจังหวัดอื่นๆที่เข้ามาโดยเฉพาะกรุงเทพนี่จะประมาณ
ครับ อืม
80% ที่เรารับจัดเก็บภาษีแทนกรุงเทพแล้วเราก็ต้องโอนไปให้กรุงเทพเขามันก็ตกเดือนละ10
โอนไปให้กรุงเทพเขา
20 30 ล้านนะคะประมาณเกือบ30 ล้านทุกๆเดือนนะคะ
ที่ต้องโอนให้กรุงเทพ
ที่โอนให้กับกรมแล้วกรมก็จะไปกระจายให้กับจังหวัดต่างๆที่เรารับชำระภาษีแทนเขาแต่
อืม
80% ของจำนวนเงิน30 ล้านเนี่ย เป็นของกรุงเทพ
อืม
รถทะเบียนกรุงเทพนี่ประมาณ 80% ค่ะ
ผอพอจะทราบไหมครับว่าเมื่อเงินภาษีตรงนี้ไปตกอยู่กับทางอบจทางท้องถิ่นที่ดูแลจังหวัดอยู่
ค่ะ
เขาเอาเงินตัวนี้ไปทำอะไรบ้าง ในการพัฒนา
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเขาก็จะมีโครงการมีแผนงานโครงการเขาจะไปพัฒนาท้องถิ่นพัฒนา เกี่ยวกับแผนงานโครงการของแต่ละโครงการของ
เกี่ยวกับถนนหนทางหรือไม่หรือว่าไปโครงการอื่นที่ไม่ใช่เกี่ยวกับ
ไม่
เงินที่ได้มาจากภาษีรถยนต์เนี่ย
เท่าที่ดูแผนงานโครงการเขายังไม่ค่อยเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาหรือซ่อมถนนเท่าไหร่
ที่จริงแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องของถนนหนทางหรือเปล่าเพราะมันเป็นภาษีเกี่ยวกับรถยนต์
มันน่าจะเป็นเรื่องใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือภาษีพอคืออบจองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
เขาจะมีการเก็บภาษีหลายอย่าง
อืม
นอกจากภาษีรถยนต์แล้วมีภาษีป้ายภาษีที่ดินใช่ไหมคะ
อ่า
ภาษีหลายๆตัวเขาก็จะเอาภาษีนั้นมารวมกองรวมกันไว้เป็นนั้น
แต่ในเรื่อง
มาแต่ว่าในเรื่องของขนส่งของถนนเนี่ย
ของขนส่งรถยนต์เนี่ย อ่า
มันก็จะน้อยน้อย
ยัง
คือเขายังไม่ได้แบ่งมาชัดเจนว่าสัดส่วนของเงินภาษีที่
ไม่สนอง
ได้จากการ จดทะเบียนรถในจังหวัดเนี่ยจะเอามาสักกี่สัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์มาเพื่อในการซ่อมทางหรือซ่อมบำรุงทาง <laughs>
อืม ผู้ใช้รถเองก็เช่นเดียวกัน ต่างประสบปัญหาเมื่อขายรถจะต้องถูกถามว่าใช้ทะเบียนกรุงเทพหรือไม่ เพราะมีผลเมื่อต้องการขายต่อ เขาจะโดนกดราคาลงอย่างสุดโต่งจึงเป็นเหตุและผลที่ทุกคนแห่จดทะเบียนรถกรุงเทพ แต่แล้วภาษีก็ไม่ได้ตกอยู่ในจังหวัดของตน
ไปซื้อรถมือสองมาใช้เหมือนกัน พอเราไปซื้อป้ายกรุงเทพกับป้ายต่างจังหวัดเนี่ยเอาแค่ใกล้ๆนนทบุรีหรือปทุมธานีเนี่ยราคามันก็แตกต่างกัน
อืม
คนเขาจะนิยมซื้อกรุงเทพมหานครมากกว่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบได้ว่าเพราะสาเหตุอะไร อาจจะด้วยค่านิยมว่ารถกรุงเทพมหานครอาจจะ
อืม
ใช้ในแถบกรุงเทพระยะทางมันอาจจะไม่มาก เพราะว่ามันก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันหลาย ๆ ส่วนว่า พอมันเป็นต่างจังหวัดเราอาจจะสมบุกสมบัน อะไรต่างๆ
อืม
ครับ
ตรงนี้อยากให้มองสะท้อนนิดนึงว่า มันไม่น่าเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น
ผมว่านะในส่วนของป้ายทะเบียนเองเนี่ย มันไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของราคารถ
อืม
ถ้าเราจะดูราคารถอันนี้ผมฝากถึงหลายๆคนเต็นท์ก็ดีหรือว่าอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยเพราะว่าการที่เราใช้ทะเบียนกรุงเทพมหานครหรือป้ายทะเบียนต่างจังหวัดเอาง่ายๆป้ายรอบๆกรุงเทพมหานครเนี่ยปทุมธานีนนทบุรีเองเนี่ย ผมว่าการใช้รถหรือว่ารถมันไม่ได้ห่างไกลจากกรุงเทพมหานครหรือว่าการใช้รถเองเนี่ยมันอยู่ที่คนใช้มากกว่าว่าเราใช้รถยังไงสภาพรถดีขนาดไหนเครื่องยนต์ดีไหมสภาพรถดีไหมต่างหากมันน่าจะเกี่ยวข้องกับตรงนั้นมากกว่าไม่ใช่ว่ามันดูกันแค่ป้ายทะเบียนมันทำให้ เราสูญเสียโอกาสในการที่ราคารถเราอยู่ที่ 300,000 มันไม่ถึง 300,000 มันหายไปง่ายๆเพียงแค่ ชื่อจังหวัดแค่นั้นเอง
อืม
ครับ
เต็นท์รถมือสองยิ่งปฏิเสธลูกค้าไม่ได้ด้วยความสะดวกสบายและยิ่งบริษัทไฟแนนซ์ส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ในกรุงเทพการขายรถแต่ละคันเขายอมรับว่าถ้าเป็นทะเบียนกรุงเทพจะถูกลูกค้าพิจารณาเป็นอันดับต้นๆแต่ก็ไม่ใช่หลักการนี้เสมอไป
ว่าทะเบียนจังหวัดไหน
ไม่เกี่ยวกับทะเบียน ถึงแม้เขาอยู่ต่างจังหวัดแต่รถสภาพเขาดี เราก็ซื้อมาครับ แล้วก็ราคาได้ก็เราก็ซื้อมาขึ้นอยู่สภาพเป็นหลักมากกว่า
ฉะนั้นถ้าลูกค้ามาขายรถหรือซื้อรถเนี่ย ถ้าเกิดมีการระบบเข้าไฟแนนซ์ขึ้นมาก็ต้องแล้วแต่ลูกค้าว่าเขาอยากจะจดทะเบียนจังหวัดไหน
คือถ้าเข้าไฟแนนซ์เนี่ยของผมจะส่วนใหญ่จะเป็นการบังคับนะฮะว่าต้องเข้ากรุงเทพ
บังคับ อ่า
นะครับ หรือว่าปริมณฑล
อ๋อไฟแนนซ์ที่ร้านนี่บังคับเลยต้องกรุงเทพ
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าทะเบียนต่างจังหวัดมันจะมีผลกับการโอน
ครับ
แล้วก็ไฟแนนซ์เขาอาจจะแบบบางไฟแนนซ์เนี่ยเขาก็ไม่รับ สมมติเราอยู่ปทุมธานีเนี่ยครับรถอยู่ จังหวัดต่างจังหวัดพวกอีสานพวกใต้พวกอะไรเงี้ยไฟแนนซ์เขาต้องให้เราโอนย้ายเข้ากรุงเทพหรือปทุมธานี
อืม
นะครับ บางไฟแนนซ์เขารับก็คือรถต่างจังหวัดเขารับ แต่เราต้องไป
ครับ
ตรวจที่อย่างนครศรีธรรมราชเนี่ยเราก็ไม่สะดวกที่จะไปตรวจที่นครศรีธรรมราชอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องย้ายเข้ามากรุงเทพ
อ่า ส่วนใหญ่แล้วเต็นท์ปริมณฑลจะเป็นแบบนี้หมดหรือไม่ครับคือ
ส่วนใหญ่หลักการเป็นอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้เลยครับ
ในกรุงเทพใช่ไหม อืม
ครับ แล้วเดี๋ยวนี้ง่ายครับเราสามารถแจ้งย้ายปลายทางได้ เราไม่ต้องไปนครศรีธรรมราช เราสามารถแจ้งย้ายปลายทางไปกรุงเทพหรือปทุมธานีได้เลย เราสามารถย้ายปลายทางได้ก็สะดวกสบาย
เส้นทางการทำให้รถล้นเมืองส่งผลกระทบการจราจรคับคั่งเงินภาษีจำนวนมหาศาลทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลยังไม่รวมทุกจังหวัดในประเทศไทยถ้าผู้มีอำนาจสร้างจิตสำนึกต่อตัวเองเสียใหม่ใส่ใจกับการสร้างระบบขนส่งมวลชนให้ดีขึ้น ส่วนประชาชนก็หันมาใช้รถโดยสารประจำทางแทนการใช้รถส่วนตัวลดค่านิยมการอยากได้ป้ายทะเบียนกรุงเทพทั้งที่ผู้ใช้รถเป็นคนต่างจังหวัดลดในเรื่องเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องก็น่าจะทำให้กรุงเทพมหานครเมืองฟ้าอมรของไทย ลดอันดับรถติดมากอันดับหนึ่งของโลก
มาตรการลากรถแทนการล็อกล้อ จะเพิ่มความเข้มข้นนะครับจาก 10 เส้นทาง จะเป็น 50 เส้นทางในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ต้องติดตามนะครับว่ามาตรการของทางตำรวจจะแก้ปัญหารถติดในกรุงเทพมหานครได้มากน้อยแค่ไหนตราบใดที่ปริมาณรถ ในกรุงเทพยังมากกว่าพื้นผิวถนนถึง2เท่าและยังมีรถแฝงที่มากกว่าถนนนะครับอีก4เท่า สะท้อนให้เห็นชัดเจนนะครับว่าวันนี้ปัญหารถติดในกรุงเทพมหานคร ไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะแค่คนกทมอีกต่อไป ท่านผู้ชมสามารถติชมแนะนำและชมรายการย้อนหลังได้ในช่องทางต่างๆที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับ แล้วกลับมาพบกับ Nation X Files ได้ใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ 20 นาฬิกา ที่นี่ Nation Channel